สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้มาพอกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะคือเรานะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดน้ำตกหมูครับน้ำตกหมู นี่ก็มีหมูแล้วเนาะหั่นไปแล้วล่ะ ผงชูรส พริกป่นข้าวคั่ว ต้นหอมผักชีสะระแหน่หอมแดงนี่แหละแล้วน้ำบักนาวน้ำปลามาเฮ็ดเลยครับ เอาเทใส่เลยนี่เทใส่เลยเดี๋ยวเอาไปร่วน ในสุก เดี๋ยวไปร่วนในสุก
ว่างไว้อันนะพี่ไว้ใส่ตอนนี้แล้วก็ได้ว่าเป็นหยัง น้ำใส่จักหน่อยหนึ่ง
ปกติเขาเอาน้ำซุปแล้วครับบ่มีน้ำซุปเอาน้ำร้อนเนี่ยใส่น้ำร้อนน้ำร้อนใส่ให้มัน
อยู่หน่อยนึงหมูมันหลายจ้ะโอเค
เดี๋ยวให้ร้อนสักพักครับ
หมูก็ย่างแล้วนะจ้ะเนาะปลาเขาก็ไม่ร่วนมันจักหน่อยนึงจ้ะ เพราะได้น้ำเนาะ อาหารค่ำเด้อจ้าเด้อช่องน้องนะจ้าเนี่ยจ้ามื้อนี้กินเห็ดน้ำตกกินเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันจ้ะ น้ำตกหมูนี่เนาะอาหาร ก็วนเวียนอยู่จังซี่ล่ะเนาะจ้าเนาะเพราะว่าจักสิกินหยัง เอาคนหน่อยพี่ร้อนแล้วจ้ะเดี๋ยวจะได้เอาลงไปปรุง อันนี้ก็ เฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะบ่ได้สอนเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละจ้ะไป พอแล้วพี่ร้อนหรือยัง เออไปเดี๋ยวมันจะแข็ง มาปรุงกันค่ะ มา
เอาใส่นี่เลยเอาใส่ผักนาวก่อน ให้มันนุ่มก่อนคั่นให้มันนุ่ม นาวใส่คั่นให้มันนุ่ม ใส่นิด ใส่ผักนาวเสร็จแล้วก็เอาผงนัวไปเลย สักหน่อยผงนัวเอาพริกป่น สักช้อนครึ่ง
มันเผ็ดจ้ะ
ข้าวคั่ว
ใส่ลืมโตอยู่บอกก็พริกป่นได้ไหม
เอาข้าวคั่วสอง ช้อน ปลาสักหน่อยกัน
ปลาใส่ไปเลยจ้ะ
ใส่ไปเลยคน
เปิดพริกนี่ไหม
พริกมันสีแดง
<laughs> เผ็ดเด้อจ้าเผ็ดทำมันเล่นไปพี่ <laughs> รู้แล้วว่าชอบกินเผ็ดแต่ว่ามันก็แดงโห ลืมตัวนะ ช้อนอยู่นู่นน่ะตะกร้าไปหยิบมากินก่อนพี่โอ้โหแดงเกินไปเลยในฝน
แดงซื่อๆแต่บ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ดอก
เผ็ดค่ะ <laughs> คนกินเผ็ดก็ชอบคนกินเผ็ดไม่ได้ก็ ขาดอะไร ของเปรี้ยวพอยัง จะมากินน้ำกันได้จ้าข้าวแรงจ้าข้าวแรงจ้ะ
ใส่เลย
ใส่เลยจ้ะใส่ให้หมดเลย
ใส่หมด
ชอบใส่เครื่องผักเครื่องเยอะๆจ้ะ
อ้าว
ชิมอีกทีสิคะอร่อยยัง
โอเค เดี๋ยว
ตักเลยจ้ะ
โอ้ผักมาอันนี้
พอเป็นยังพอเป็นยังใส่ไปเลย
ปกติที่มีผักประดับ อาหารจานเร่งด่วน อ้าวน้ำตกหมูน่ากินบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง มากินน้ำกันได้ครับเด้อ
กล้องไม่สมุดเลยจ้ะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะด้วยครับเด้อสวัสดีครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันครับ
พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยจ้าเด้อสิได้ คลิปใหม่ขึ้นก็สิได้เห็นเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ